ก็มีบ้างลูก ก็มีบ้าง
หนูแกะเลยลูก หนูแกะเลยลูก
ดีกว่าเอาต้องเยอะ
น้องแนนแกะเลยลูก มือถึงแกะเลย จะได้กิน แสงพระอาทิตย์หมดก็กินไม่ได้แล้วนะคะ มืด <laughs> มืดตึ๊บ ทะเล ทะเล อันนี้คือพระเอก แกะเลยลูก เออ